อะไรติดปาก
ทำขนมไง
ติดเลียออกสิ
ไปเก้าสี่เจ็ดสิบ
อะไรติดปาก
ให้หมาจะ
มีแบบเสื้อน้ำใหม่ด้วยสีสีส้มอ่ะเนี่ย
เอ้า
ว่าเอาน้ำเปล่าให้เอาน้ำเปล่าไปผสมกับน้ำเป๊ปซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะคว่ำหมดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตก
มันตรงเออลงพอดี
ข้าวหอมน่ารักจัง
ข้าวหอมกินอะไรอ่ะ
ข้าวหอมน่ารักจังข้าวหอมทำไมน่ารักจัง น่ารักไปทิ้ง
น่ารักไปทาง น่ารักไปทิ้ง
หมู่โตนั้นคนนั้นนั้นรวมกันคือหยังไอ้อีหยัง
ไอ้แพลวไปยัง
บ่ได้มา
โอ้ยบ่ได้พอนากันจ่อยมาเนี่ยมาสื่อช็อกโกแลตมาฝากบายหนึ่งบ่ได้เอาบ่ได้พอหนากัน
หรือโอนไปล็อตนี้แล้วก็จบ แล้วก็ให้แกเคลียร์พวกนี้เหมือนแก
คนสวย
ร้อนร้อนมากเลยอ่ะ
เมื่อไหร่กับข้าวจะมา
เหมือนจะได้เงินไปหมุนไปอะไร
โอ้ยมีอีเมย์ใหญ่ใส่เสื้อนี่คือจะคนรวยแล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นร้าน
เป็นร้านอะไรรวมเออรวมกับพวกนี้ก็เป็นร้านเนี่ยหมดแล้วเนี่ย รวมกับ
ข้าวหอมเอาน้ำอะไร
อันนี้ก็เป็นร้านแล้ว
อู้
เพราะว่าเงินกูออกมาจากบัญชีหมดแล้ว
หลังน้ำเป็นอะไรขอโทษไปทีนึงกับได้ไหม
ไอ้หนุ่ยคะวันนี้ คือจบ
ตกใจเงินล้าน
ไม่เป็นไร
อร่อยอันเดียวกับ
ไปโอนอันนี้มาแล้วก็
ค่ะ
ไปโอนยอดพวกหมูค้างอะมาหมดแล้ว
โอน โอนเข้าบัญชีไหน
ทำไมข้าวหอมน่ารักจัง
งานกับอันนี้ของใครคะ
ของใครคะ
อันนี้ของหนูหนู
โอนเข้าบัญชีมึง
หนูเอาน้ำอะไรคะ
ถ้าเอา
น้ำเปล่าเหรอคะ
ถ้าถ้าเราเอาไปสองส่งสองอันอะจะ
รีบีเอาน้ำเปล่าหรือน้ำเป๊ปซี่ โอเค
ถ้า ถ้าเราเอาไปผสมกันนะไหม
ไม่ได้ค่ะ
ถ้า
ผสมกัน
ผสมกันอร่อยได้จีมันอร่อยนะ
พี่แก๊ปยังไม่โอนเงินให้เรา
ใครซื้อชุดให้สวยจัง
เดี๋ยวบอกแกถามแกก่อนว่าขายหมด
นายเอกหรือเปล่า
แม่ค่ะ
ยัง
น้องอยู่ในท้องนะน้องต้นกล้าอยู่ในท้องนะน้องต้นกล้า
เอ้ย ไม่ใช่น้อง
โอ้ย
ใช่ไม่ได้ก่อน
ทวงเงินพี่แก๊ปอะ
น้องต้นกล้า
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เรื่องคือ
ทีแกยังทวงเราเลย
ใช่
อะไรคะลูกคะ
อ๋อ
แล้วแกอยู่ไหนเนี่ย
แต่หนูสั่งให้แม่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ข้าวหอมลาเหรอ
ใช่
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
เอาแล้วใครจะรับอ่ะ
ฮะทิ้งเลย
มันขาดตลอดเวลา
เออขาดเลย
รู้ว่าไม่ต้องไปเรียนแล้ว เสียดายค่าเทอม
ลาออกเลยลูก
หยุดทุกวันอังพฤหัสจริงๆนะ
รู้ว่าเสียดายค่าเทอมเวลาออกเถอะไปเรียนโรงเรียนวัดดิงคก
มีโรงเรียนวัดไหมล่ะเขารับมันไหม
เนาะ
จังหวัด
ไปเรียนโรงเรียนวัดเลย
ก็อันที่ยืมไม่รู้แกจะให้เป็นเงินหรือจะให้เป็นของ
เอ๊ะ
สองใบหนึ่งก้อนอะ
ค่าเทอมจังหวัด
แม่หนูขอกินของแม่
ก็ต้องให้เป็น
เออผมไม่สะดวกครับเพราะผมอยู่ต่างจังหวัดครับ
แกปลอบคำว่าขาดเอาพี่แก๊ปยืมสองใบหนึ่งก้อนแล้ว อันนี้ อันนี้คืนเป็นของหรือคืนเป็นเงินของพี่
อ่าเข้าได้ครับเข้าด้านหน้านะซอยลำลูกกาเอ่อซอยลำลูกกาสี่สองนะครับ
หอม